วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานทหารดอนเมือง ถึงถึงยังท่าอากาศยานหาดใหญ่ อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา มีผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้แม่ทัพภาคที่สี่กราบบังคมทูลเชิญเสด็จขึ้นแท่นรับการถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ เสร็จแล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังจังหวัดปัตตานี เพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี และที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานีในการพระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับภาคใต้และระดับประเทศครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี เทศบาลเมืองปัตตานีร่วมกันจัดขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อสนับสนุนให้ชาวไทยมุสลิมได้รู้หลักธรรมคำสอนในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอย่างถ่องแท้และปฏิบัติอย่างถูกต้องอีกทั้งเป็นการเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคีความสัมพันธ์อันดีระหว่างพี่น้องมุสลิม
ผู้ดีมีศีลสัตย์ และให้หลีกเลี่ยงต้นเหตุของการต่อรอง
และต่างศาสนิก ตลอดจนเพื่อให้นักกอรีจากทุกภาคของประเทศไทย ได้เข้าร่วมการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน มีผู้ชนะเลิศ รองชนะเลิศ รางวัลชมเชย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัล สิบสอง คน และคณะกรรมการผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโล่ที่ระลึกจำนวน ยี่สิบสี่ คน โอกาสนี้ผู้แทนจุฬาราชมนตรี สวดดูอาบทถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นมีพระราชปฏิสันถานกับผู้นำศาสนาอิสลาม ทรงพระดำเนินไปยังบริเวณด้านข้างมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี ทอดพระเนตรนิทรรศการผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการโอท็อป สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปัตตานี อาทิ การทอผ้าจวนตานี หรือผ้าล่องจวน หรือผ้าลีมา เป็นผ้าดั้งเดิมของภาคใต้ตอนล่าง ในอดีตใช้แต่งกายในพิธีสำคัญสำคัญ เช่น พิธีแห่นก และพิธีรับช้าง มีเอกลักษณ์คือ ผ้าทุกผืนจะมีหัวผ้าสีแดงเท่านั้น ซึ่งศิลปาชีพกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านตรัง อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี ได้สนองพระราชสวนี ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในการอนุรักษ์ผ้าพื้นถิ่นให้คงอยู่สืบไป และยังเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกเทคนิคซ้อนสี จากกลุ่มยาริงบาติก อำเภอยะริง และผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกพิมพ์บล็อกไม้ โดยนำลวดลายจากเครื่องถ้วยจีนโบราณที่ขุดพบในพื้นที่มาแกะลงไม้ แล้วนำมาพิมพ์ลาย จากกลุ่มเยาวชนชุมชนบาราโหม อำเภอเมืองปัตตานี จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ไปตรวจรักษาประชาชนในพื้นที่ซึ่งผู้ไปรับบริการจำนวน หกสิบแปด คน โรคที่พบมากส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องสายตา ทั้งนี้ทรงรับผู้ป่วยไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์จำนวน หก คน ป่วยด้วยโรคตับแข็งร่วมกับตับวาย จากท่อทางเดินน้ำดีตีบ หัวใจเต้นผิดจังหวะ และกล้ามเนื้อหัวใจหนาอุดกั้นลิ้นหัวใจ ลิ้นหัวใจรั่ว เส้นประสาทแขนขาดเลือด ภาวะพร่องฮอร์โมนการเจริญเติบโต ร่วมกับต่อมหมวกไตไม่ทำงาน และโรคไขกระดูกฝ่อแบบรุนแรง และทรงเยี่ยมประชาชนที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จจากพื้นที่อำเภอต่างๆในจังหวัดปัตตานี เช่น อำเภอยะริง อำเภอทุ่งยางแดง และอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี ส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะ นำคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด และอิหม่ามที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานโล่เกียรติคุณและเงินรางวัลโอกาสนี้ผู้แทนจุฬาราชมนตรีพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดที่มีคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดที่ได้รับโล่เกียรติคุณและเงินรางวัลรวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีจังหวัดนราธิวาสจังหวัดสงขลาจังหวัดสตูลและประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกทั้งข้าราชการกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย สำหรับรางวัลคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดที่มีผลงานดีเด่นแบ่งออกเป็นสามประเภทได้แก่ประเภทจังหวัดขนาดใหญ่ประเภทจังหวัดขนาดกลางและประเภทจังหวัดขนาดเล็กซึ่งกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการปกครองเป็นคณะกรรมการในการคัดเลือกประเภทละสองรางวัลคือรางวัลดีเด่นและรางวัลดีทางนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดได้รับคัดเลือกหกจังหวัดรวมหกรางวัล ส่วนการคัดเลือกอิหม่ามที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นคณะกรรมการกรมการปกครองได้คัดเลือกอิหม่ามในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดละห้ารางวัลรวมจำนวนทั้งสิ้นยี่สิบห้าคน จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะนำผู้แทนโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียนครูและนักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ที่ได้รับการคัดเลือกเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานรางวัลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทั้งนี้กระทรวงศึกษาธิการได้พัฒนาโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามมาตั้งแต่ปี สองพันห้ ห้าร้อยสี่ มีการส่งเสริมสนับสนุนด้านวิชาการ อาคารสถานที่และสื่อการเรียนการสอนมาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งจัดตั้งกองทุนวิทยาคารสงเคราะห์ เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนให้กับโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ ยืมไปก่อสร้างอาคารเรียนโดยไม่เสียดอกเบี้ย ทั้งยังสนับสนุนครูเข้าไปช่วยสอนวิชาสามัญ สอนศาสนาอิสลาม ตลอดจนพัฒนาผู้บริหารและครูผู้สอน เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้น สร้างแรงจูงใจให้แก่ผู้บริหาร ครูและนักเรียน ด้วยการคัดเลือกโรงเรียน ผู้บริหารโรงเรียน ครูและนักเรียน ที่มีการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการจัดการศึกษาเป็นที่ประจักษ์ เข้ารับพระราชทานรางวัลเป็นประจำทุกปี ส่งผลให้เกิดการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องในโอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี
ข้าพเจ้าและพระราชินีมีความยินดี ที่ได้มามอบโล่ เกียรติคุณและรางวัล แก่กรรมการอิสลามประจำจังหวัด และอิหม่ามกับมอบรางวัลแก่โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ในจังหวัดภาคใต้ในวันนี้ ขอแสดงความชื่นชมกับทุกท่าน ทุกโรงเรียน ที่ได้รับเกียรติและรางวัล อันเป็นผลจากการปฏิบัติงานที่เด่น ทั้งขอชมเชยกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงศึกษาธิการที่ส่งเสริมสนับสนุนงานของ กรรมการอิสลามและโรงเรียนเอกชน สอนศาสนาอิสลาม ด้วยดีตลอดมา กรรมการอิสลามประจำจังหวัด และอิหม่าม กับโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามนั้น กล่าวได้ว่า มีบทบาทและหน้าที่อย่างสำคัญ ในการสร้างเสริมความดี ความเจริญให้แก่บุคคลและสังคม ส่วนรวม เพราะบุคคลที่ได้รับการแนะนำสั่งสอนให้เข้าใจหลักธรรมของศาสนาอย่างถูกต้อง และได้รับการศึกษาอบรมให้มีความรู้ในหลักวิชาอย่างกว้างขวาง ย่อมสามารถดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงาน สร้างสรรค์ความ เจริญมั่นคงให้แก่ตนเอง แก่ท้องถิ่นและแก่ประเทศชาติได้แท้จริง จึงขอแสดงความชื่นชมกับกรรมการอิสลาม ประจำจังหวัดและอิหมัม ที่ได้อุตสาห์ อุตสาหะมี ความตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ แนะนำสั่งสอนอิสลามิกชน ให้เข้าใจหลักธรรมของศาสนาอย่างชัดเจนถูกต้อง รวมทั้งโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ที่ได้ปรับปรุงพัฒนางานต่างๆอย่างต่อเนื่อง จนมีผลงานการศึกษาที่ดี มีคุณภาพเป็นที่ประจักษ์ หวังว่าทุกท่านจะภูมิใจ ยินดีในผลงาน ที่ได้ปฏิบัติมา และร่วมมือร่วมใจกัน ปฏิบัติหน้าที่ อันทรงคุณค่านี้ ต่อไป ให้ยิ่งเข้มแข็งหนักแน่น โดยมุ่งมุ่งถึงประโยชน์สุขและความเจริญมั่นคง ของประเทศชาติประชาชน เป็นเป้าหมายที่พึงประสงค์ ขออำนวยพรให้ทุกท่าน ที่มาประชุมพร้อมกันณที่นี้ มีกำลังกายกำลังใจ กำลังปัญญาเข้มแข็งสมบูรณ์ สามารถปฏิบัติหน้าที่ให้บรรลุผล เลิศได้ทุกด้าน และให้ประสบความสุขสวัสดีทุกเมื่อไป